ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรหางดง จังหวัดเชียงใหม่ สรุปเหตุการณ์น้ำท่วมในพื้นที่รับผิดชอบ และออกช่วยเหลือ เตือนประชาชน 3 ตุลาคม 2567 พันตำรวจเอก วีกวิน เสริมศรีธนชัย ผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรหางดง พร้อมพันตำรวจโทณัฐวัฒน์ บุญมารอง ผู้กำกับการ พันตำรวจโท ศุภทัศน์ กิติวรยศ สว จร พันตำรวจตรี อเนก ศรีโพ สว ชส และกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ ร่วมอำนวยความสะดวกเส้นทางจราจร ปิดกั้นเส้นทางเดินรถที่มีน้ำท่วมสูง ออกประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนให้ระวังและป้องกันเหตุน้ำท่วมเฉียบพลัน ร่วมกับแขวงการทางเคลียร์เส้นทางจราจร และเข้าช่วยเหลือดูแลบ้านเรือนที่น้ำท่วม รวมทั้งออกตรวจสอบพื้นที่ป้องกันการก่ออาชญากรรมต่างๆ ในช่วงอุทกภัย และขอสรุปสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอหางดง ประจำวันที่ 3 ตุลาคม 67 รายละเอียดดังนี้ 1. ถนนทางหลวงหมายเลข 108 เชียงใหม่ฮอต บริเวณหน้ากาดฝรั่ง มีน้ำท่วมมาจากลำน้ำแม่ท่าช้าง ทำให้รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ ได้ประสานสั่งการให้ปิดการจราจรและให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ สมาชิกอาสารักษาดินแดน ทีมกู้ชีพกู้ภัย อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ได้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนเส้นทางดังกล่าว 2. น้ำท่วมและดินสไลด์ ตำบลบ้านปง จำนวน 3 หมู่บ้าน หมู่ที่ 1 น้ำท่วมบ้านเรือนราษฎร ปัจจุบันน้ำเริ่มลดลงแล้ว อยู่ระหว่างการเก็บล้างทำความสะอาด หมู่ที่ 5 บ้านแม่หะเหนือ ดินสไลด์ ทำความเสียหายบ้าน2หลัง ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต เทศบาลตำบลบ้านปง ตรวจสอบความเสียหาย อพยพ ผู้อยู่อาศัยไปอยู่ที่อยู่ชั่วคราว และให้ความช่วยเหลือเยียวยา ผู้ประสบภัย หมู่ที่ 7 บ้าน ปางยาง กรณีดินสไลด์ ปิดถนนทางเข้าหมู่บ้าน การไฟฟ้าอำเภอหางดง ได้ตัดไฟฟ้าชั่วคราว เทศบาลตำบลบ้านปงนำรถแมคโคร เปิดทาง ถนนที่ได้รับความเสียหาย ขณะนี้ใกล้จะเปิดทางให้ราษฎรได้สัญจรได้เป็นปกติ 3. น้ำท่วมตำบลบ้านแหวน 13 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 1-13 4. น้ำท่วมตำบลน้ำแพร่ 4 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 1 2 3 และ 11 5. น้ำท่วมหนองควาย 2 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 2 และ 3 6. น้ำท่วมตำบลศพแม่ข่า 3 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 3-5 7. น้ำท่วมตำบลขุนคง 2 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 2 และ 4 8. น้ำท่วมตำบลหางดง 9 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 1-9 9. น้ำท่วมตำบลหนองแก้ว 6 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 1 3 5 7 8 และ 9 รวมพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบทั้งหมด